ท่านสุดท้ายนะครับ คุณกษิดิส นุชตาล ผู้บริหารสายงานฝ่ายกำกับและตรวจสอบ
และดูแลอย่างดียิ่งจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ตามกระบวนการที่กำหนดไว้ อีกทั้งการกระทำงานดังกล่าวต้องมีหน้าที่สำคัญในการที่จะปกป้องทรัพย์สินของลูกค้าบริษัท และการให้บริการที่ดีที่สุดครับ แต่หลังจากกระแสข่าวกรณีท่านลูกค้ารายคุณชูวงศ์ได้ทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับถึงกระบวนการดำเนินงานเพื่อการโอนหุ้นหรือโอนหลักทรัพย์ ให้การชี้แจงหรือการให้ข่าวเกิดความสับสน เพราะเราต้องทำงานภายใต้ระเบียบข้อบังคับอีกทั้งการที่จะต้องรักษาความลับของลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
นำเรียนให้ทราบถึงกระบวนการนะครับในการทำงาน นะครับ ว่าบริษัทหลักทรัพย์เนี่ย เวลาประกอบธุรกิจ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ จะมีการขอโอนหลักทรัพย์ นะครับรับทราบเพื่อจะได้รู้ว่าลูกค้าของตนลูกค้าที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยได้ขอโอนหลักทรัพย์นะครับ เราก็เชื่อมั่นในกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมกระบวนการของสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าความถูกต้องเนี่ยมันก็จะต้อง เปิดเผยออกมาในที่สุดนะครับ